สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อั๋นบัณฑิตชูบุญทรัพย์นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันด้วยตลาดของ amazon dot com อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในช่องทางของผมเองเนี่ยก็จะมีการ เอ่อเรียกว่าปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับสำหรับของเดิมที่อยู่ Passive Creator ตอนนี้เราย้ายมาที่ Quick Course แล้วนะครับ Quick Course นะครับ แล้วก็มีรูปผมอาจารย์อั๋นบัณฑิตชูบุญทรัพย์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็รบกวนติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ก็ Quick Course หนึ่งสี่ห้าเก้า นะครับ ถ้าเกิดใครเข้าเนี่ยก็ at Quick Course หนึ่งสี่ห้าเก้า นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะได้รับชมอย่างไม่พลาดแน่นอนนะครับ ก็จะมี เนื้อหาดีๆ มาให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ แล้วก็สำหรับที่เดิมยังอยู่นะครับ ก็เป็น Facebook นะครับ facebook dot com slash ebookcourse นะครับ เป็นเพจคอร์สเรียนอาจารย์อั๋นนะครับ ก็ติดตามเนื้อหาสาระดีๆของเราได้เลยนะครับ ผ่านทางสองช่องทางนี้นะ ยังไงก็รบกวนติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ เรียนรู้โปรแกรมต่างๆออนไลน์ง่ายๆใน ห้า นาทีนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมก็จะเอาเรื่องของ Amazon kdp เนี่ยนะ ที่เราทำงานกันอยู่นะครับ เข้ามาคุยให้ฟังอีกทีนึงนะครับ วันนี้เราก็จะมาหาไอเดียการทำหนังสือกันนะครับ โดยไอเดียนี้นะครับ ก็สำหรับลูกศิษย์ที่เรียน Fastbook นะครับ ก็จะได้เรียนรู้กันไปทุกคนแล้วแหละ เพียงแต่ว่าวันนี้ก็เอามาแชร์ให้คนอื่นได้รับรู้กันบ้างนะครับ ว่าเอ้ย จริงๆแล้วอ่ะมันมีหนังสือที่ทำง่ายๆ แล้วขายดีมีจริงไหม มันได้กำไรจริงไหมนะครับ อ่ะ มาดูกันครับ อันดับแรกครับนะก่อนที่เราจะ research ทุกครั้งอย่าลืมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอะไรนะครับ เปลี่ยนเจ้าตรงนี้นะ deliver to New York ตรงนี้นะครับนะอ่าเปลี่ยนโดยการใส่เลขลงไปนะครับ เลขก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วตามด้วยเลขหนึ่ง ถึงเลขเก้านะครับ ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วกด apply นะครับ เมื่อคุณกด apply ปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะได้ deliver to New York นะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราอะกำลัง research หรือกำลังค้นหาข้อมูลนะครับที่ของที่ขายที่อเมริกาครับ เพราะเราต้องการจะนำสินค้าของเรานำสมุดของเราไปขายที่อเมริกานั่นเองนะครับ อันนี้คือ step แรกที่ต้องทำเนาะ step ที่สองนะครับ คุณต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับ อย่างอย่างช่วยดู rank นะครับ อย่างเช่น ดี เอส นะครับ Amazon Quick View นะครับ โปรแกรม ดี เอส Amazon Quick View ตัวนี้นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการดึง rank ขึ้นมานะครับ เวลาที่คุณเข้าไปแล้วเนี่ยครับ ก็จะเป็นอันนี้แนะนำให้ใช้กับ Google Chrome นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Add to Chrome นั่นเองนะ อ่าหลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปเร็วๆนิดนึงนะ อ่าก่อนอื่นนะครับ คุณจะสำรวจตลาดเนี่ย คุณก็เข้าไปยังตลาดก่อนเนาะอ่านี่วันนี้ผมก็จะเข้าไปที่ตลาด Books นะครับนะแล้วกด Enter ไปครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ Amazon เนี่ยเข้ามาเจาะที่หน้าตลาดหนังสือแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำยังไงต่อ ก็ให้เราทำการนะครับ พิมพ์สิ่งที่ต้องการลงไปนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนาะผมอยากจะหา logbook นะเออ logbook เป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งตอนค้นหาให้เจอแล้วแล้วกันนะครับอ่า logbook ครับก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ L O G นะครับ B O O K แบบนี้นะเออพิมพ์แค่ logbook ไปปั๊บคุณกด enter ได้เลยนะอ่าคุณก็จะได้ลักษณะหน้าตาของ logbook ครับ logbook ก็จะเป็นลักษณะสมุดที่เป็นตารางตารางเนาะมีหน้าที่ในการบันทึกค่าใดค่าหนึ่งเฉพาะทางเฉพาะอย่างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ที่เขาให้มาเป็นพวก Pilot Log นะครับ สมุดบันทึกการบินนะครับ สมุดบันทึกการขับรถ สมุดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนาะอ้าวทีนี้ครับ ถ้าเราต้องการจะโฟกัสมากขึ้นนะครับ ก็ให้คุณนะครับคลิกที่ format เป็น paperback ก่อนนะครับ นี่ format อยู่ตรงนี้นะ นี่เลย format paperback ครับ คลิกเข้าไปเลยหนึ่งครั้งครับปึ๊บเข้าไปนะอ่าพอคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับ คุณก็ลองเลือก category นะครับ เช่นเฮ้ย เราอยากรู้ว่า logbook ที่ใช้ใน category อย่าง business หรือ money มีอะไรบ้าง คุณก็คลิกเข้าไปแค่นี้เองนะเนี่ยแค่นี้คุณก็จะได้ตัว logbook นะครับ ไอเดียมาทำงานแล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีมากมายเนาะอ่าทีนี้ครับผมเห็นแบบตัวเด่นๆขึ้นมานะครับ เป็นพวก Mileage Log Book หรือสมุดจดบันทึกการใช้รถยนต์นั่นเองนะครับนะอ่าผมก็ลองดูนะ ซึ่งโอ้เล่มนี้เป็น bestseller นะครับ มี rank อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะครับ แต่ว่าอ่า rank สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะครับ อันนี้เกิดมาจากไหน เกิดมาจากการที่เราลงโปรแกรม ดี เอส Amazon Quick View นั่นเองนะอ่าพอเสร็จแล้วครับ คุณทำยังไงต่อนะครับ คุณก็ดูซิว่า เอ้ยเขาอะมีอัตราการขายเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคุณสามารถกด Google แท็บใหม่ได้นะครับ แล้วคุณพิมพ์คำว่านะ บี เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ calculator นะครับ calculator ที่แปลว่าเครื่องคิดเลขอย่างเงี้ยนะ บี เอส อาร์ calculator คุณก็พิมพ์ลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ คุณก็จะเจอเรื่องของ Kindlepreneur นะครับ คุณก็คลิกเข้าไปได้เลย หลังจากคลิกเข้ามาแล้วก็เอา rank ที่ได้เนี่ย rank ที่ได้เนี่ยมาพิมพ์ลงไปนะครับอ่ะแต่ทีนี้ครับนะเบื้องต้นสำหรับใครที่เรียนไปแล้วก็จะรู้ว่าโอ้โหคุณทำหนังสือนะครับที่ราคา สามจุดเก้าเก้า เหรียญเนาะกำไรมันบางเฉียบเลยกำไรนี่แทบจะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์ได้มั้ง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ดอลลาร์นะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับเน้นว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ ดอลลาร์เนาะเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะขายดีแต่มันไม่ได้เงินนะเออมันไม่ได้เงินนะอ่ะอ่ะคร่าวๆก็ได้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะครับอ่ะผมพิมพ์เลยนะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะเสร็จแล้วผมเปลี่ยนหมวดเป็น paperback นะครับคุณได้ขายได้วันละสามสิบสามเล่มเนาะ อ่าเปิดเครื่องคิดเลขมาช่วยนิดนึงนะครับนะสามสิบสามเล่มนะครับคูณสามสิบวันนะครับนะคูณจุดศูนย์สี่นะครับเท่ากับว่าเดือนหนึ่งอ่ะคุณได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าจุดหกเหรียญเนาะคูณเป็นเงินไทยสิ สามสิบห้าบาทมั้งสามสิบสี่บาทแล้วกันนะ ได้เดือนละพันกว่าบาทนะเดือนละพันกว่าบาทถามว่าดีไหมอืม ก็โอเคนะ <laughs> ก็โอเคเนาะแต่ว่ายังไม่ได้หักภาษีนะหักหักหน้าที่จ่ายอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเออคุณก็จะเหลือประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะเอออันนี้ก็เป็นสมุดแบบ ง่ายๆนะครับแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันง่ายยังไงแต่ว่าสิ่งที่ผมแนะนำให้ทำคืออย่างนี้ อ่ะอย่างเล่มเนี้ยนะครับอย่างเล่มเนี้ย ตั้งราคาไว้ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าห้า นะครับก็จะได้ประมาณได้กำไรประมาณสักเหรียญกว่าๆเนาะ ซึ่งซึ่งอ่าเวลาที่คุณทำงานเนี้ยคุณดูสมุดสไตล์แบบนี้นะครับแล้วคุณดูนะ อ่า ห้าจุดเก้าห้า นะครับที่แรง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับนะซึ่งขายได้สิบเล่มต่อวัน นะสมการเดียวกันเลยสิบเล่มต่อวันนะครับคูณสามสิบวันนะครับคูณนะ คูณ นะคูณเท่าไหร่ เอ่อ หนึ่งเหรียญนะครับคูณ สามสิบสี่บาทนะคุณได้กำไรเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นี่คือกำไรที่ได้แล้วนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่ง แบบนี้คุ้มกว่าไหม เอออันนี้ดูดีๆนะพวกเราที่เรียนไปแล้วเนี่ยดูดีๆเลยนะผมอยากให้แบบ เออเอาใจใส่กับราคานิดนึงอย่าดูแต่ยอดขายเนาะยอดขายเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกถึงกำไรนะครับนะคุณจะต้องมีราคาที่ได้กำไรนะครับคูณกับยอดขายมันถึงจะกลายเป็นกำไรที่แท้จริงที่ทำให้คุณสร้าง passive income ได้นะครับทีนี้ถามว่าสมุดแบบนี้ทำยากไหมเรามาดูกันครับ อ่ะสมุดแบบนี้นะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาเนาะอ่าเรามาดูนะครับข้างในเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับเขาประกอบไปด้วยหน้าตาแบบนี้นะอันนี้คือหน้าปกนะครับแล้วก็มีหน้าเรื่องของ owner and vehicle information นะครับก็คือหน้าที่แสดงความเป็นเจ้าของแล้วก็บอกว่าเอ้ยรถฉันเป็นคันไหนรุ่นไหนอะไรเงี้ยนะ จากนั้นนะครับคุณจะเห็นว่าทุกแผ่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะเท่ากับว่าคุณทำงานแค่แผ่นเดียวแล้วคุณก็ copy ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณ copy ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ อ่างานแบบนี้ทำยากไหมคุณใช้ Word ก็ได้ Excel ก็ได้ Powerpoint ก็ได้หรือแม้แต่ Canva ก็ได้ในการออกแบบเนาะ อ่าเสร็จปุ๊บคุณก็อัพสมุดแบบนี้ลงขายนะครับนะเนี่ย สมุดทำแค่นี้นะครับออกแบบจริงๆก็มีแค่หน้าปกนะแล้วก็หน้าแรกนะครับแล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับเป็นหน้าหลักนะจริงๆออกแบบแค่หน้าเดียวแหละแล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆเนาะทำซ้ำกี่หน้าเราก็มาดูครับนะอย่างเจ้านี้เขาก็ทำซ้ำอยู่ที่ อ่า ร้อยสิบหน้านะครับ ร้อยสิบหน้า พอร้อยสิบหน้าปั๊บอ่ะคุณก็ทำแค่นี้แล้วคุณก็ส่งขายอะครับเนี่ยคุณได้กำไรได้ง่ายเลยเดือนละหมื่นนะแค่นี้ถ้าใช้เวลาทำงานกันจริงๆอ่ะเราใช้เวลากันสัก ครึ่งชั่วโมงได้ไหมอ่ะประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมงคุณสามารถที่จะออกแบบพวกนี้ได้เสร็จแล้ว นะครับออกแบบพวกนี้ได้เสร็จแล้วแล้วก็ อัพลงขายอัพลงขายเนาะเก็บสะสมกำไรไปเรื่อยๆนะครับธุรกิจนี้ผมบอกเลยมันเป็นธุรกิจที่ต้นทุนต่ำแล้วคุณก็ได้รายได้แบบน้ำซึมบ่อทรายเพราะฉะนั้นครับ เคล็ดลับง่ายๆคือหาให้เจอครับว่าคุณจะทำอะไรแล้วก็ทำมันลงไปสำคัญคือโอ้โหอาจารย์ยังไม่รู้เรื่องเลยนะยังใช้เครื่องมือไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวรอให้ใช้เครื่องมือเป็นก่อนค่อยทำนะครับผมมีลูกศิษย์บางคนเนี่ยทำงานแบบโอ้โหเรียนมาสองปีนะยังไม่ยอมทำหนังสือส่งนะครับนะท่านใดรู้ตัวรีบทำด่วนนะรีบทำด่วนเลยนะ เออเพราะว่ามันเสียดายเวลาเสียดายโอกาสนะครับแทนที่คุณจะลงมือทำไม่ต้องรอเนาะครั้งแรกมันจะช้าหน่อยแต่ครั้งต่อไปคุณทำงานได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะครับยังไงผมก็เอาใจช่วยเนาะ วันนี้ก็เอาไอเดีย Mileage Logbook มาฝากเพียงเท่านี้นะครับสมุดที่ทำกำไรได้เดือนละหมื่นกว่าบาทด้วยสมุด Mileage Log เล่มเดียวเท่านั้นสำหรับวันนี้จบเท่านี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ